วันนี้พี่ยิ่งพาไปเตรียมงานนะครับ เป็นการไถพรวนนะครับ เพื่อที่จะเตรียมงานปลูกมันสำปะหลังนะครับ ก็บนพื้นที่2 ไร่เศษๆนะครับ ไปชมกัน เสร็จการเตรียมงานพร้อมปลูกมันสำปะหลังเรียบร้อยครับแปลงนี้